แข้ง
ซิ่งหมูน่ะ
บ่นะสินหมูแต่เจ้าเอาหาไฟตอนไอคอนไปค้าทำอีเจ้าเอาหาคุณน่ะ
บ่เอ้ยว่าไปเอาอยู่เงินยามแข็งเลยบ่ได้เส้น้ำเด้มาฮอดเรากินไวๆบ่ได้เด้
ให้ไปเอาซิมาเห็นยังนางจันว่าซินยังแข็งอยู่
บ่สินสินตัดนะ
แต่ว่าไปเอาเส้นมาเฮ็ดเฝอ
เออบ่สินมาตัดบ่แม่นสิน
คนละแนว
ห้าคนเลยจะงงเนาะ
เออ เขาคิดว่าไปเอามาเฮ็ดเฝอ
บ่นะสินตั้งแต่เจ้าเอาหา
เ
อะไร
เอาตัวนอกเตี้ยละ
nóเปีย
อ่ามันจะปวดตาลีโลนะมอยอ
แต่ว่าปลัวแค่ต้องซื้อ
เอามีเอารถ
เออ
อันนี้ของนายจันเอามามานายจัน
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่มึงกัดเดี๋ยวนะ
cá cơ nó phở cho không sự đời mà cái em thì cô tới xe phở nó rồi bây giờ phân này tôi nói nó phở nó vậy thì tôi nói phở kia.
เอาไปทุ่งมาเลยไหมกำมาเลยมามานายจันจีนกินรถ
เออ
ท่านน้อยน้อยให้ลูกบอก
เออ
ท่านน้อยเอาแล้ว
ย่างก็
เราต้องเห็นหลาย
ก็ได้คันคันหาพอกิน
เป็นน้อยเดียว
ย่างเลยอันลูกเจ้าก็มาสิบอกเออมาเนาะ
Cá đi tia chứ cá cơ là chứ mình có cho phở đồ ta làm thôi.
Bây giờ lên rồi cái nó gì này em mà hay nè
Sửa cha mà bên thì thì bộ ha. Bên nó phở.
Lấyบอกก็เดี๋ยวชี้ตัวนอก
ตอนนี้ตีเด็กหนัง
nó số trong máy nó
เอาไป
ในสมัยไหนอ่ะ
สอนนะ
โอ้ยใส่ส่วนเรามีนี่หรอ
ซื้อมาให้เนาะมาเอ้ยมา
ลูกกระปุก
โอ้ยลูกปักกุเอ้ยอยากกินเปิดละเราแล้วเราเอ้ยเขาก็นอนได้เนาะเขานอนนอนได้เช่
นอกเปิดน่ะ
Ủa sợ mẹ quá ơi giờ
แซ่บป่ะ
chứ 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 tại nó cái gì
เออเสร็จไหลเสร็จ
nó
เสร็จกอยู่ตลาดเออ
rồi
เปิดหานี้ก็แซ่บปันได
เออเด้อกะว่าบอกกินแล้วบอกกินแล้วแต่ว่าก็กินอิ่มลูกแล้ว 所以我这Đã khủng nổi cái thứ đã đã khủng quá nó nè, bởi vì nè.
เอาเนาะตอนเนาะ
Nó nóจะรอไม่เสียลูกสาว
มา เจ๊เจ๊ได้สิ
โอ้ป้อนนอนตอนหัวป้อนนอน
ต้องกันเจ๊เจ๊เจ๊
เอ้ยบ่เห็นแล้วลูกปะกูได้แล้วกินบ่หมดแล้ว
เอาบ่นะพี่น่ะ
กินบ่หมดแล้วเด้ เราก็บ่กินหลายนะเราก็กินเท่านี้ก็พอ
นี่
มีถ้วยนั่งอยู่นั่นแหละถ้วยเจ้าอ่ะ
นะ
เออ
เออ อันนี้แหละของลูกใส่น้อย
อืมก็ใจรีเดี๋ยวเราก็ดิ
อ่ะจิมั่วกูน่าจะตานั่นตอนนี้ว่าฟ้องก่อนแม่
กูว่าเหี่ยว
วันเต่าเนาะน่ะ
เอาเอาสั่นละ
อืมเข้าใจหลายๆเด้อเอ้ย
เออเอานะ
แซ่บหลายเด้อ เอากะปิกะ
เอาลูก กะปิเบิ่งบ่มีอ่ะกะปิ
โอ้ โอ้นึกเอาอยู่เฮือนมาเด้เนาะ
เอาตรงนี้
ฮะ
เอาตรงนี้บ่แม่นกะปิอ่ะ
น้ำตาล
น้ำตาล
โอ้ ย่ามัน มาเลย มาเอ้ย เฮ็ดเราก็กินแล้วเรามากินก้อนมาเด้
ไปเลย มาใส่ของเอ้ยนี่น่ะ
หมดละ
ไปกินข้าวเด้อ เออน่า
น้องน้องก็นอนเด้อโม
เนี่ยน่าจะไป
ก็เจอการลองเด้อลูกเชี่ยน้องเชี่ย
มา
เจี๊ย
นี่ของเขา มันบ่แม่นเอา
ไอ้จัง
ลงดูเลยกาหน่อย หน่อย หน่อย
เอาไปหาข้าวเกียกินได้หั่นน่ะยังยัง
แต่
ยังอยู่ก็เส้นนั่นน่ะ
ย่านี้เอบ่มาเอไปเสร็จแล้วไป อืม
ยังอยู่ก็อันนั้นน่ะ อันเซนเฟอร์นะเอาไปพุ่นเลยไปเนี่ยไปหาข้าวกิน
เออเอา อืม เดี๋ยวผมไปตักอยู่วัน จากลูกไผ่เรานี่
อืมคัน คันหูพัน
อยู่พุ่นบ่มีแต่จักเสร็จละ
อืมมันบ่มีจักแซกเด้ ป้าเนาะไปข้อมาอันกะปินำไปตู้นึงกะ
โอ้ย ย่ามัน กินเท่านี้แหละก็ได้ละ
กะปิบ่มีเนาะโอ้ยบ่คัก
น้องเรากินลาเซ่ปะนี้น้ำบ่ใส่หยังเลยก็
นั่นน่ะ
อืมแซ่บแล้ว
อืมเออใส่แต่อันใส่แต่สัตว์ห้อยเออสัตว์มักเล่นกับ น้ำตาลตื้มน้ำตาลอะไรแล้ว
เออบ่ได้ใส่น้ำตาลจักแล้วล่ะ
เนาะแล้วเราบ่เจ้าอ่ะ
อืม
อือเลยอู้หูก็อื้อเลย
เนาะ เอา
อืม
เอาเครียดจะมารุ่น
เนาะเนาะไปเลยเนาะ เนาะ就就过过了，เนาะ就就就
โอ้ข่อยคือไล่
ไหลเอ้เฮ็ดส่งหัว
สองหัวเลยเนี่ย
เดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวจ้ะ
อันนั้นแหละอันชื่อเจ้าว่ามันหัวหน่อย
ของน้องก็ของน้องก็ส่งหัวแล้วเอาหัวนึงให้ลูกใส่แล้ว
อืม
อืม
หนังใส่แล้ว นั่งหลับ
ยังน้อยอย่าง
อยู่เนาะอยู่มาอยู่อยู่อยู่มาแล้วแม่ตู้
ก็ตา เพื่อนจัง
อืม
ตายกไหนตาต้องไหน
เอาบ่
มีช่องอันของมัน
อืมบ่ปันเดินเนาะ
เออเนาะตก็
เนาะตอนนี้เนาะ
อืม
เล็บปูว่าซื้อมา
อะไรจ้ะ
อืม
อืมซื้อเข้า
อืมมีกะปิแล้ว
คักเลย
อืม
กับละลา
โอ้ได้ขอเต้
เสียดายเนาะ
อืม
เสียดายกะปิเอ้ย
ครับอีข่อยขาใกล้มาจับใกล้บ่ได้เขาจับไว้แต่มือขึ้นนี่แล้วนะ
อืม อืม
เรา มันออกอันหัวซ้อม ตอนช่วยหัน อืมดังมันเป็นยังหมู่บ้านคือบ่เป็น
ตอนแรกมาลูกสาวเขาให้เปิดประตูเลยเปิดประตูลุก
อืม
เราไปใกล้ๆอัน
เอาไป
เอาลูกสาวเขาอยู่ลุกเด้แล้วเราไปใกล้เลยนะ
เออ
เราเปิดประตู
ทำไมจะในเรื่อยๆก็ว่าเขาชื่อ
อืมอะไรปลามาโอ้โอ้เนาะ
หมอเขา อืม
เอาเหมือนค่ะ
เออหมอกะปิน่ะนอกจากนั้นมันเกี่ยวมากกว่ามา นอกสุด
nó có
อืม
พระเจ้าคือเท่าแบบนี้ตัวจิมันจะแน่ป้องนี่ฮะ ง่ายของตัวนี้สิละ
อืมเพราะอืม
เรื่องนี้มกของจะได้อยู่ของอ่ะ
อืมที่ต้นเธอเนาะฮะ
เนี่ยว่าใจดีต้นเรื่องยัง
อืม
จี
mình tôi sẽ sai thì tôi nên thợ nhỏ đẹp thì xin nhỏ à nè dạ
Cho nên tôi chỉ tôi tôi sẽ tôi không phải hết kìa.
Ừ.
Cái đó. Gì ấy? Nhỏ trong phát trang tôi vừa lấy áo nữa.
จ้ามนี้กับมือเข้าเจ้าคอยเช่าครัวมาเมื่อคืน
Vừa tí xong.
Ừ. Ra nó
ต้องรอเราลงไป
นี่อยู่น้ำก็ได้ เว้ยก็อยู่คน
Cô. Ba nơi tay là tận nào.
นั่น 两个人嘛肉肉进去，你都好痛了喏。
Ừ. Tao bóc cái khẩn rồi. Không có. Cái nóng tại phải nó.
你在谁说的肉的也要。
Nó chỉ càng cao nó nó nè.
Ừ. Ừ.
Nên nó có tao có lần nó nó chọn gì nó chọn gì hơn thôi.
เพราะว่ามันน้อยเพราะว่ามันน้อยคันเอาไปพุ่นแต่ว่ายานบ่พอกันสินี้เราเออมากินพี่เอา
อืมถ้ามันได้ซื้อได้หลายๆที่กิน
อืม
นำกัน
อืม อันเรื่องนั้นก็เอาไปได้อยู่สี่ห้าคนเลยนะ
อืม
ไอ้ข้อนี้เราบ่กินเพิ่นเราบ่มัก
nhà cũng à và cái nó phải được
อืม
อืม
เออไปให้เรา
จะเอาไปให้แม่มันสองคนนั่นแหละ
อืม รู้เรื่องก็ยาก
อืม เยอะแต่แต่แม่มัน
เอาเอากี้แดงเลย
อืม
เอาไปพุ่นเลยเอาไปพุ่นหมดเลย นี่มา เหนื่อย
แม่นั่นด้วย
วันนี้เออ
น่าด้วย
อืม
Nó nó là cái nó. Ăn nó nó chọn nó chọn
อืม
nó có thể chỉ nói nó
โอ้จ้ามันเลยก็จะ
มันน้อยยังไหลมันไหล
เสร็จเลย
น้อยกินบ่หมด
กินน้ำเปิดมืดเลย
อืม
แต่กินอยู่ตลาดกับโบเซ่เท่านี้นะ
เฮ้ย
เซ่ไหลเด้อ
อืมอืม
พอเรากินบ่หมด จะมันchọn hơn gì nè. Anh này đó tới đầu này đó lo lo hơn tới đâu đâu có to nè rồi.
ตอนนี้ บอก หน่อยหม้อนี้อันใดก็บอก
Anh chỉ thức có không?
โอ้อิ่มแท้สิ
Đâu chuyện gì á?
อืมอืมเจ้าเพิ่ง อืม ยันมีขี้ฝุ่นเอาปลูกไว้
Ủa, cô chỉ chống rồi. Nè, nè.
แต่มียาไหลได้
ก็ยาดีเจ็บกระเพาะอันน่ะ บ่มีเวลาต้มกินเลย อันนั้น
กินยากับกินเบียร์ตื้มแล้ว
ของเจ้าเอามาค่อยต้มกินหมดเลยได้ขนาด
อันนี้ว่ะ
เออ
ของไม่ดอง
แล้วยังแต่อันนั้นนั่นแหละ
Chỉ bỏ con nè. Nó ra tà.
เรียบร้อยไปเลย
Hai bên chị thì kia tôi à? Cho cái nó nó muốn đây đấy không? Chỉ có biết không?
จ้อง
Lo
โอเค
lo. ใช้พริกไทยบอกมันไม่ได้เอาแซ่บมาเผ็ดเลยนะมันไม่ได้ก็
อืม
บื้อก็
มักพริกไทยรุ่นนี้เผ็ดอะไรเนี่ย
อืมถุงคอ
แม่คอยก็ยังไม่ได้ใส่ก็ยังเผ็ดอยู่
ตัวนั้นมันตัวของน้ำจันที่เจ้าใส่แล้วตัวบักไอ้กินแล้วตัวเจ้าลวกไหม
เออบ่เผ็ดตัวนั้นน่ะ
อืมแล้วเมื่อกี้นั่นการตักของ
เออแม่แล้วจึงน่ะ
เออแล้วของคอแพ็กเราใช่ไหม
อุ้ย
ของ อืม โอ้หอมบึก
เนื้อ นออยู่นออยู่นี่มีคนกินหลาเด้อ
À thì kia là ilang na ta ite.
ไม่ยัง
กินหลาเด้อ
เออ
อันนี้เป็นดอกสีเหลืองบอก
Lo ta ta.
อืม
อย่าได้เฮามักเนาะ
บักเลยไล่มาเอา
เออเฮามักแล้วเฮาไปซื้อมาถุงนึงมีแต่ สามแก้ม
เจ้าคือบ่เอา
Có chỉ nó lấy sỏi nè, của nó lại lấy
หกสิบพัน
โลกเอามา
sỏi.
เออแล้วเฮาเอามา ด้านละบ่ออกบ่ได้
เดี๋ยวแตกผู้เดียวมันบ่ฮู้ว่าเอามามันแตกได้เนี่ยเด้อ
เฮามักดอกตัวนี้ละ
บ่บางเทื่อค่อยเอา เอาอันฝุ่นขี้ไก่เอาหยังมาใส่เนาะมันมันแตกไป
เออ เออ
มันมาผู้เดียวมันเลย
เอออย่าได้ตัวนี้แฮงแต่ว่าเอามาบ่ออกแล้วได้ตัวนี้ไปพูด
เป็นเป็นดอกเป็นสันเป็นสันอ่ะอันนี้น่ะ
เออเป็นดอกเหลืองๆเขาเฮ็ดอันวันสิงแม่นบอก
อืม อืม เขาเอิ้นดอกดาวเฮืองนะอันนี้นะไปปลูก
อืม
Tao sẽ bao sẵn.
มันหุ่งมันเฮืองนี่
เออใครมักตัวนี้ไหลใครนะ
Nhà nó tan nó mà đây thổi sao bạn xì là nó chẳng tay đi
เพื่อนเลย
tao mới đi chẳng Trung Quốc cùng
สวัสดีค่ะ
được cho lấy không phải ờ
มาเพิ่มมันเนี่ยต่อเลยนะ
một.
นี่คนไทยไทยรักษาแป้งอ่ะ เป็น
กอลี่
คนไหน
กอลี่กอลี่ กอลี่ไอ้กูสับไปตะก็จำได้มั้ยจีอ๋อเราตอนนั้น
ออกมาแม่เบิ้งหมอน่ะ
โอ้ยพ่อแม่
เอาแม่มันคือหมอคือแฮก
ไปไปแล้วไอ้ไปแล้ว
โอ้มันแท้
ไปแล้วไอ้ไปแล้ว เราพูดตัวใจไป
ก็แม่ละวันนั่นแหละตั้งตู้เย็นกันเน่าอ่ะ
จะไปเนี่ย Nó nó tiền thêm một chút sai ơi.
Ừ, cái kia gần giờ lấy nó vàng nó vàng lo nó
อยู่แล้วนั่นสิเลยฮะ
Để gì cả thế mà do yêu. Kiểu cho nó mẹ mẹ cho nó bằng xe rồi thì nó muốn là cho về cái con có tu về mua mì ăn nó nó ya.
Rồi có nó ta họ họ có nó chỗ đó nên nó có nó chỗ đó nó tao chỗ nó cũng thế
Nó anh này nó tại cho
nó mà.